พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าแหละ ข่าวลุงกับป้า เอาอีกแล้ว โมโหเดือดวัยรุ่น รุ่นใกล้ลงโลง ดับหนึ่ง เหตุอันนั้นซื่อๆ สมมุติเหมือนกับว่าคือคนมันบ่ถูกกันเนาะ ระหองระแหงกันจั่งซี้ มันมาเจอกันอยู่ในร้าน เสร็จแล้วยายป้าเนี่ย เออ ตาลุงนี่มานั่งอยู่ตั้งนานแล้วนะ มานั่งอยู่ได้สักพักหนึ่ง ก็พัดลมมันก็ทอมาทางลุงเนาะ แต่ป้าไปนั่งกับอีกมุมหนึ่ง เหมือนมุมตรงข้ามจั่งซี้ สักพักก็แบบว่า เฮ้ย ตัวเองร้อนอิหยังซี้ ก็ไปหมุนพัดลมมาทางเจ้าของ บัดนี้ลุงเขาก็เลยบ่พอใจ เออ บวกกับแบบว่าคนบ่ถูกกันแต่ทีแรกเนาะ เขาก็มีดกระหน่ำแทงเลย แต่สำหรับตัวของข้อยเอง ข้อยกลับรู้สึกว่าลุงเนี่ยมีการรู้ล่วงหน้า เตรียมการก่อน เป็นหยัง ถ้าคนบ่เตรียมการก่อนหรือบ่คิดอิหยังก่อนน่ะ เขาจะบ่สามารถถือมีดลงไปร้านอาหารได้ เออ พฤติกรรมนี่ที่สังเกตก็คือว่าเลาถือมีดลงไป ไปรอ แล้วไปนั่งร้านนั้นน่ะ เลาอะบ่ได้สั่งกับข้าว เลาไปนั่งซื่อซื่อ เหมือนว่านั่งท่ายายป้านี่อย่างคักเลยแหละ เออ บัดนี้ถูกแทงไปสามแผล อาจสิบ่ได้จ่ายค่าที่ดอก เพราะว่าเจ้าของร้านบอกว่าได้ยินเพิ่นบอกว่ากูโดนแทงอิหยังจั่งซี้แหม เออ บัดทีนี้ก็เขาให้แท็กซี่นี่มารับไปโรงพยาบาล สุดท้ายก็ตายแหละ เพราะว่าเบิ่งข่าวว่าเขาเว้าว่าดับเนาะ เออ เรียบร้อย บัดทีนี้พอตำรวจบุกเข้าไปจับตาลุงเนี่ย โอ้โห แสร้งบ้าเลย หรือว่าบ้าจริงข้อยก็บ่รู้นะ เออ มีการแบบฉันเป็นนายตำรวจนู่นนี่นั่น แต่งง งง งงใจก็คือว่าแทงเขาแล้วแล้วหนีไปหลบอยู่ในห้อง คุณหลบอยู่ในห้องโคตรปลอดภัย ตำรวจเขาก็ตามขึ้นไปถึงห้องถึงคอนโดอะ ตามขึ้นไปเลย แล้วก็ให้ไอ้ช่างเขาเปิดประตูให้เข้าไปข้างใน มีดเมิดอิหยังก็ยังอยู่หมดทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างอะ เออ แต่ข้อยคิดยังไงข้อยก็คิดว่ามีการเตรียมการตั้งแต่ทีแรกแล้ว เหมือนจะรู้ว่ายายป้านี่ต้องไปสั่งกับข้าวยามใดยามใด คือ คือเหมือนกับว่ารู้อะ เพราะว่าออกไปก่อนไง ออกไปก่อนแค่สามนาทีเอง แล้วก็ไป อะ มันผิดวิสัยคนที่ว่าสิไปกินข้าวเนาะ ไปร้านอาหารตามสั่งมันผิดวิสัยก็คือว่าเพิ่นนี่ ไปถึงเพิ่นบ่ได้สั่งของเลย เพิ่นไปแค่นั่งซื่อๆ นั่งไปสามนาทีสี่นาทีก็คือ แต่ยายป้านี่ไปถึงปุ๊บ สั่งของเลย เออ แต่มูลเหตุเกิดจากหยังนี่ก็ยังบ่ทันมั่นใจ ชาวบ้านเขาก็แค่บอกว่าระหองระแหงกันซื่อๆ อันนี้ก็ต้องรอต่อไปว่าสิเป็นยังไง แต่ว่าที่แน่ๆเหมือนกับว่า พอตำรวจจับปุ๊บกลายเป็นคนสติบ่ดีทันที มันหมายความว่ายังไง แล้วถ้าคนสติบ่ดีแบบเนี้ยสามารถใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก หันคนดีๆอย่างเฮาก็ต้องย้าน ต้องกลัวสักมื้อหนึ่งเอาย่างย่างอยู่ คนนี้อาจจะสติบ่ดี คนนั้นอาจจะสติบ่ดี ความปลอดภัยอยู่ไสบัดนี้ เออ ความปลอดภัยอยู่ตรงไหนอะ สังคมน่ากลัวขึ้นทุกวัน เนาะพี่น้องเนาะ